ค่ะ ก็วันนี้มาดูในเรื่องของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ซึ่งกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ก็คือกระบวนการผลิตอาหารของพืชนั่นเองค่ะ โดยจะมีสารสีเขียวในพืชนะคะ ก็คือคลอโรฟิลล์นะคะ ซึ่งมันจะอยู่ในเม็ดคลอโรพลาสต์นั่นเองค่ะ โดยอันนี้นะคะ ครูก็เอามาขยายให้ดูนะคะ ก็จะ เป็นลักษณะของเม็ดคลอโรพลาสต์นะคะ ซึ่ง จะมีสารสีเขียวที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์ซึ่งจำเป็นต่อกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองค่ะ ซึ่งมีสมการเคมี โดยจะเป็นปัจจัยที่จำเป็นนะคะ มันก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 อย่างนะคะ โดยตัวแรกก็คือคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ จะมีสูตรสมการทางเคมีก็คือ 6CO2 และน้ำนะคะก็คือ 6H2O นะคะ และก็จะมีแสงนะคะ แล้วก็คลอโรฟิลล์นะ ซึ่งจะเป็นปัจจัยที่จำเป็นสำหรับการสังเคราะห์แสงของพืช และก็จะมีสิ่งที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นน้ำตาลกลูโคส จะมีสูตรทางเคมีว่า C6H12O6 และออกซิเจนนะคะก็คือ 6O2 และน้ำนะคะก็คือ 6H2O ก็มาสรุปนะคะเกี่ยวกับกระบวนการสังเคราะห์แสงนะคะ ก็จะมีปัจจัยที่จำเป็นนะคะ ก็จะมีคาร์บอนน้ำคลอโรฟิลล์และก็แสงนะคะ ก็จะได้เป็น น้ำตาลออกซิเจน และก็น้ำ ประโยชน์ของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ซึ่งครูก็เอาประเด็นที่สำคัญนะคะที่น่าสนใจก็จะมี โดยอันแรกก็จะช่วยในเรื่องของการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ก็คือเวลาพืช ทำการสังเคราะห์แสงนะคะ พืชก็จำเป็นต้องใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ที่จะช่วยในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเพิ่มแก๊สออกซิเจนนะคะ เพราะว่าหลังจากที่พืชสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วนะคะ ก็จะมีก๊าซออกซิเจนออกมานะคะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการหายใจของมนุษย์นั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับพืชนะคะ ก็คือช่วยในเรื่องของการคายน้ำนะคะ และก็ช่วยในการรักษาสมดุลของน้ำนั่นเองค่ะ
ครับ
ค่ะในเรื่องของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะสามารถเอาไปทบทวนบทเรียนนะคะ เพื่อเพิ่มความเข้าใจให้มากขึ้นนะคะ ใครสนใจข้อมูลดีๆนะคะ เกี่ยวกับ เนื้อหาด้านวิทยาศาสตร์นะคะ ในระดับม.1 ม.2 ม.3 นะคะ หรือเป็นคณิตศาสตร์นะคะ ก็เข้าไปดูข้อมูลดีๆได้นะคะ ที่ แฟนเพจนะคะ เรียนวิทย์กับครูอ้อยนะคะ หรือทางช่อง YouTube นะคะ เรียนวิทย์กับครูอ้อยนะคะ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ LINE แอดมาได้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เรียนวิทย์กับครูอ้อยก็ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
시간은 계속 흘러만 가.